สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านก็กลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ครับผมมีข่าวสารจากแบรนด์ Triumph มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ แม้ว่าทาง Triumph Thailand จะไม่ได้ลงในงาน Motor Show 2021 ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าทาง Global เขาก็ได้มีการเปิด Product ใหม่ๆ ออกมาครับ ซึ่งในวันนี้จะเป็นคิวของตัว Rocket 3 ทั้ง 2 Line Up ซึ่งทั้ง Rocket 3R และ Rocket 3 GT คันนี้นะครับ เป็นรุ่น Limited Edition ที่ทาง Triumph ได้ตกแต่งออกมาจำหน่ายและผลิตจำนวนจำกัดรุ่นละ 1,000 คันเท่านั้น โดยรถที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นั่นก็คือ Triumph Rocket 3 Black Edition ซึ่งจะเน้นภาพลักษณ์ที่ดุดันมากยิ่งขึ้น โดยในรุ่น Rocket 3 R Black ถือว่าเป็นจรวดที่ทรงพลังที่สุด มีการปรับเพิ่มเน้นความดุดันด้วยการตกแต่งรายละเอียดสีดำด้านและสีดำเงารอบคัน รวมไปถึงตัวโลโก้สัญลักษณ์ข้างถังก็จะเป็นสีดำแบบใหม่ ส่วนอีกรุ่นหนึ่ง Rocket 3 GT Triple Black มันตกแต่งด้วยเฉดสีดำ 3 เฉดสี แต่ยังคงไว้ซึ่งการขับขี่ที่เน้นการเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนั้นตัว detail รายละเอียดต่างๆ ก็จะถูกตกแต่งในโทนสีดำให้สมชื่อ Black Edition ไม่ว่าจะเป็นชุดบังโคลนล้อคาร์บอนไฟเบอร์ที่ให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เครื่องยนต์พ่นสีดำสนิท ชุดท่อไอเสียทั้งคอท่อแผ่นกันความร้อนและปลายท่อก็ล้วนทำสีดำ รวมไปถึงการทำสี powder coat แบบ Crinkle Black บนฝาครอบ ID ที่จะช่วยสร้างเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใคร และการตกแต่งโทนสีดำนี้ก็ยังรวมไปถึงตัวยึดบังโคลนหน้ากรอบไฟหน้า ฝาครอบหม้อน้ำและโลโก้ นอกจากนี้ยังมีการทำสีดำอโนไดซ์ได้แก่ที่บริเวณปลายโช้คหน้า ก้ามปู ตุ๊กตาแฮนด์และประกับแฮนด์บาร์ ชุดพักเท้า คันเบรก คันเกียร์ การ์ดข้อเท้า โครงท้ายอลูมิเนียม กระเดื่องโช้คหลัง การ์ดสวิงอาร์ม ขาตั้ง ก้านเบรกและก้านคลัตช์ กระจกปลายแฮนด์ ด้านขุมพลังเครื่องยนต์ Rocket 3 ทั้ง 2 รุ่นนี้ยังคงใช้เครื่องยนต์ 3 สูบ 2,500 ซีซี ถือได้ว่าเป็นมอไซค์ที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่สุดบนโลก บนสายการผลิต และยังมีแรงบิดที่สูงที่สุดในมอเตอร์ไซค์ที่ออกมาจากสายการผลิตทั้งหมด แรงบิดสูงสุด 221 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที ส่วนพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 167 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที สำหรับรุ่น Rocket 3R ถูก Triumph เคลมไว้ว่าเป็นรถที่มีอัตราเร่ง เป็นสถิติของแบรนด์เลยก็ว่าได้ 0-60 ไมล์ต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 2.73 วินาทีเท่านั้น นอกจากนี้ Rocket 3R Black Limited Edition ยังมาพร้อมชุดเกียร์ Helical 6 สปีด นอกจากนั้นยังมีคลัตช์ไฮดรอลิกที่ช่วยผ่อนแรงและลดแรงในการบีบก้านคลัตช์อีกด้วย สำหรับ Rocket 3 ทั้ง 2 รุ่นนี้จะใช้เฟรมอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบารวมไปถึงอุปกรณ์สเปคสูงอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นระบบกันสะเทือนจากโชว่าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าเป็นโช้ค upside down ขนาดแกนอยู่ที่ 47 มิลลิเมตรและสามารถปรับระดับได้ เช่นเดียวกับด้านหลังโช้คเดี่ยว monoshock ที่มาพร้อมกับกระปุกน้ำมันแยกและปรับระดับได้เช่นเดียวกัน ทางฝั่งของระบบเบรกก็จัดเต็มครับ ด้านหน้าเป็นคาลิปเปอร์ Brembo Stylema Monoblock ที่มาพร้อมกับจานดิสคู่ขนาด 300 มิลลิเมตรซึ่งจานดิสเป็นแบบ floating disc Rocket 3 Black Limited Edition ทั้ง 2 รุ่นยังมาพร้อมกับเบาะนั่งอันเป็นเอกลักษณ์ โดยในรุ่น Rocket 3R ความสูงเบาะอยู่ที่ 773 มิลลิเมตร ส่วนรุ่น GT จะมีความสูงอยู่ที่ 750 มิลลิเมตร ทั้งนี้ตัวเบาะนั่งยังถูกออกแบบมาให้สามารถถอดเปลี่ยนจากชุดติดตั้งแบบเบาะนั่งคู่ให้เป็นเบาะนั่งแบบเดี่ยวโดยง่ายด้วยอุปกรณ์เสริม และเพื่อให้ได้ความสบายที่สูงที่สุด Rocket 3R ยังสามารถปรับลักษณะการนั่งให้สอดคล้องกับสรีระของร่างกายได้โดยชุดพักเท้าที่วางอยู่ตรงกลางแบบ Mid Control สามารถปรับตำแหน่งจุดพักเท้าได้ในแนวดิ่ง 2 ระดับด้วยกัน ทางฝั่งเทคโนโลยีจัดเต็มไม่แพ้กัน เพราะว่าทั้งระบบ ABS และระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ทั้ง 2 ระบบนี้จะทำงานร่วมกับ IMU 3 แกน Riding Mode ก็มี 4 รูปแบบ Road Rain Sport และ Rider นอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control Hill Hold Control และระบบ Cruise Control กุญแจก็เป็นแบบระบบ Keyless และยังมีช่องชาร์จไฟผ่านพอร์ต USB ซึ่งอยู่ใต้เบาะนั่ง โดยระบบทั้งหมดนี้จะแสดงผลผ่านชุดมาตรวัดจอสี TFT Full Color ซึ่งมันสามารถปรับองศาหน้าจอแสดงผลได้และปรับธีมได้ 2 แบบ และรองรับระบบ My Triumph Connectivity เพื่อเอาไว้เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือและก็ GoPro Rocket 3 Black Limited Edition จะถูกผลิตรุ่นละเพียง 1,000 คันเท่านั้น ว่าแต่ในประเทศไทยเราจะได้โควต้าเข้ามากี่คันนั้น เดี๋ยวเราไว้มาอัปเดตข้อมูลให้ทราบกันต่อไปครับ และสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่านติดตามพวกเรากันไว้ด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ YouTube นี้ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ตัว facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์และติดตามไว้เป็นแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ